ดูครับ ดาวจีจอบหว่านปลาตรงนี้ครับ นี่ มันบ่อนบิดบิดบิด นั่น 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 ไปดูครับ จีทันไหม ทันไหม ทันไหม เอา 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 ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ค่อยๆ ยังอยู่ ยังอยู่ครับ จะถึงไม่ถึง
อยู่อีกไม่เยอะเลย
เอ้ย เยอะ
เออ ว่าไง มอง
หายไปเลยเหรอ
ยัง ยังอยู่เลย
เออ ยังก็ยังเอา
หว่านลงไป มันแค่ไม่บอนแล้ว
เออ มันแค่บ่บอนแล้ว นี่ ทีมงานบอกมันอะไรนะ
มันไม่บอนแล้ว
เออ มันไม่บอนแล้ว หว่านเลยใช่ไหม เอาหว่าน หว่านเลยกันนั่น
เล่น
เอา มันลงแล้ว
เอาเลย
เออ เอาเลย ทีมงานบอกเอาเลย เอาก็เอา เอา อ๋อ สายสะไดก็มี เออ อยู่ในแหแหละ อยู่ในแห งม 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 ว่าไงทีมงาน
แหหายไปไหนครับ
เออ ทีมงานว่าได้ไหม ได้ ได้ โอเค กี่ตัว กี่ตัว ทำมือดิ กี่ตัว ทำมือ นี่ หนึ่งครับ เออ ปลาจับกุม ทัน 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 ลง ลง ลง
เอาให้เห็นด้วยนะ
รอลุ้นครับ รอลุ้น ทีมงานบอกเท่าไหร่นะ
ฮะ สองอะ
2 โลครับ ทีมงานบอก
2 เมล็ด
เออ 2 เมล็ดเวลา เออ 2 เมล็ด ดูครับ
เหลือเต็ม
ดาวเหลือเต็ม ทีมงานบอก 2 เมล็ดว่ะ สาว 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 หว่านสาวครับ หว่านสาว น้ำแค่นั้นนะ โอ้ หว่าน เหมือนปลาไก่นอกน้ำนะครับ มีทันเลยนี่ โอ้
บอกให้หว่านทางนู้น ไม่ได้หว่านทางนี้
สาวขึ้น สาวขึ้น
เราดูผิดเหรอ เดี๋ยวขอไปเลย
ลุ้นกันครับ ได้ไม่ได้
บอย ไปเอาไฟแช็กมาดิ จะก่อไฟเลย
ได้ไม่ได้ครับ
มีรองเท้าเกิบให้ด้วย
โชว์ โชว์ โชว์
เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมนะ
กี่ตัว โอ้ หมุดแล้วครับ หมุดแล้ว สงสัยมีตัว สงสัยมีตัว
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน
ฮึบ มีตัวไหม จังแนง ไม่มีครับ เงียบจ่อย ฟาว